ให้ทุกคนขยับตัวนั่งในท่าที่สบายของตนนะจ๊ะ ตั้งกายให้ตรงกำหนดความรู้สึกทั้งหมดไว้ตรงหน้าของเรา หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้มีญาติโยมถาม ว่าอาการทรงฌานเป็นอย่างไร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะว่า เป็นผู้ปฏิบัติมานาน น่าจะมีความเข้าใจว่า แต่ละขั้นแต่ละอารมณ์ของการทรงฌาน เป็นอย่างไร กลับ ไม่มีความเข้าใจและต้องมาสอบถาม การที่เราจะทรงฌานได้นั้น อันดับแรกต้องไม่ทิ้งลมหายใจเข้าออก ถ้าไม่มีลมหายใจเข้าออก ทำอย่างไรก็ทรงฌานได้ยาก หรือทรงได้ก็จะสลายตัวในระยะเวลาที่รวดเร็ว การทรงฌานนั้นถ้าในส่วนของรูปฌาน ก็มีอยู่4ระดับ ก็คือปฐมฌานหรือฌานที่1สภาพจิตจะประกอบไปด้วยวิตก วิจาร ปิติ สุข และเอกคตารมณ์ วิตกคือการที่เราคิดอยู่นึกอยู่ว่าเราจะภาวนา วิจารก็คือ ตอนนี้เรากำลังภาวนา อย่างไร ลมหายใจแรงหรือเบา ยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ปิติคือสภาพที่ปรากฏ ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งใน5อย่างขึ้น ได้แก่ 1 ขนลุก 2 น้ำตาไหล 3 ร่างกายโยกไปโยกมา หรือบางทีก็ดิ้นตึงตังโคลมคลามไปเลย 4 บางทีก็ตัวลอยขึ้นไปทั้งตัว 5 รู้สึกว่าตัวพองตัวใหญ่ตัวแตกตัวระเบิดหรือเห็นแสงเห็นสีต่างๆ อาการเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คืออยู่ในช่วงของสภาพจิตเข้าถึงปิติ ลำดับถัดไปเมื่อจิตดำเนินลึกเข้าไปอีกนิดหนึ่งก็จะเกิดความสุขเยือกเย็นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เนื่องจากว่าในขณะจิตนั้นกำลัง สมาธิมีสูงพอที่จะกด รักโลภโกรธหลงให้ดับลงชั่วคราว รักโลภโกรธหลงที่เป็นไฟใหญ่สี่กองเผาเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาไฟดับลง เราจะรู้สึกสบายอย่างไรไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ และท้ายสุดเกิดเอกคตารมณ์คืออารมณ์ใจที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว จิตจะแน่วแน่อยู่เฉพาะหน้า ลืมตาอยู่ต่อให้เห็น คนเดินไปเดินมาหรือทำอะไรที่น่าหวาดเสียวอยู่ใกล้จิตใจก็ไม่วอกแวกคลอนแคลนตามไป หรือได้ยินเสียงอะไรก็ไม่เกิดความสนใจในสิ่งนั้น ความรู้สึกทั้งหมดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา ถ้าหากว่าขั้นตอนทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นโดยชัดเจนแปลว่า ท่านกำลังอยู่ในฌานที่หนึ่ง หรือที่บาลีเรียกว่าปฐมฌาน หลังจากนั้นถ้าตั้งใจตามดูตามรู้ลมหายใจต่อไป ก็จะรู้สึกว่าลมหายใจค่อยๆเบาลง หรือว่าลมหายใจละเอียดขึ้น หรือบางทีก็ลมหายใจหายไปเลย บางทีคำภาวนาก็หายไปด้วย ถ้าถึงระดับนี้แสดงว่าสภาพจิตของท่านเข้าสู่ฌานที่สอง ที่เรียกว่าทุติยฌาน เมื่อท่านตั้งใจตามดูตามรู้อาการทั้งหลายเหล่านั้น โดยไม่ไปหวั่นไหวว่าขณะนี้เราไม่ได้หายใจ ขณะนี้เราไม่ได้ภาวนา เพียงแต่กำหนดดูกำหนดรู้ว่าตอนนี้ลมหายใจของเราเบาลง ละเอียดขึ้น หรือว่าไม่หายใจแล้ว คำภาวนาของเราไม่มีแล้ว เอาจิตตามดูอยู่แบบนี้ ถ้าสามารถทำได้โดยไม่หวั่นไหวไม่เคลื่อนไปไหน ก็จะเกิดมีอาการรู้สึก เหมือนกับร่างกายของเราแข็งเป็นหิน บางทีก็เริ่มรู้สึกจากปลายจมูกหรือบริเวณปากบริเวณคางก่อน รู้สึกว่าเย็นจนแข็ง แล้วความรู้สึกก็ค่อยๆกระจายออกไป จนรู้สึกเหมือนแข็งไปทั้งตัว หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนโดนไขมัดตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าแข็งทื่อไปหมด ไม่สามารถจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏขึ้นให้ทุกคนทราบว่าเราเข้าสู่ระดับฌานที่สาม หรือที่ภาษาบาลีเรียกว่าตติยฌาน ถ้าเรายังไม่หวั่นไหว ไม่คลายกำลังใจออกมา ยังตามดูตามรู้ว่าตอนนี้ร่างกายเกิดอาการแบบนี้ขึ้น ตอนนี้ร่างกายเกิดอาการแบบนี้ขึ้น กำหนดใจสบายๆตามดูไปความรู้สึกทั้งหมดจะรวบเข้ามารวบเข้ามา จนกระทั่งรู้สึกสว่างไสวอยู่จุดเดียว อาจจะสว่างอยู่บนศีรษะ สว่างอยู่ตรงหน้า หรือว่าสว่างอยู่ในอก ความสว่างไสวเยือกเย็นจะปรากฏขึ้นมากเป็นพิเศษ สภาพจิตจะไม่สนใจสิ่งต่างๆภายนอก เสียงบังเกิดขึ้นก็ไม่รับรู้ ถ้าหากว่าลักษณะนี้ ก็ขอให้ทราบว่าสภาพจิตของท่านเข้าสู่ฌานที่สี่ หรือที่เรียกว่าจตุตถฌาน การเข้าฌานนั้น ยังไม่ใช่ของดี เพราะว่าเราไม่สามารถจะใช้ผลของฌานนั้นได้ จึงต้องซักซ้อมในการเข้าออกให้คล่องตัว ด้วยการคลายกำลังใจออกมา กำหนดภาวนากลับเข้าไปใหม่ คลายกำลังใจออกมากำหนดภาวนากลับเข้าไปใหม่ ซักซ้อมอย่างนี้อยู่บ่อยๆ จนนึกอยากจะเข้าฌานเมื่อไหร่ก็เข้าได้ อยากจะออกเมื่อไหร่ก็ออกได้ อยากจะเข้าฌานไหนก็สามารถเข้าได้ทันที จะสลับสับเปลี่ยน ในระหว่างฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ไม่จำเป็นต้องเข้าตามลำดับ อาจจะเป็นการเข้าถอยหลังก็ได้ กระโดดสลับไปสลับมาเป็น1 3 2 4หรือว่า4 3 2 1อะไรเหล่านี้เป็นต้น ทำจนเกิดความคล่องตัว ต้องการเมื่อไหร่สามารถทำได้เมื่อนั้น ถ้าอย่างนั้นแปลว่าท่านเป็นผู้ที่ทรงฌาน เมื่อถึงเวลานั้น เราต้องการที่จะ ใช้กำลังของฌานในการต่อสู้กับกิเลส ก็ใช้ได้สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือเมื่อรู้สึกว่ารักโลภโกรธหลงจะเกิดขึ้น อาศัยความชำนาญในการเข้าฌาน สภาพจิตของเราก็จะพุ่งเข้าสู่ระดับฌานใดฌานหนึ่ง ทันทีที่สภาพจิตทรงตัวแบบนั้นกิเลสไม่สามารถจะกินใจเราได้ รักโลภโกรธหลงก็จะดับไปเอง วิธีที่สองก็คือเมื่อทรงฌานจนถึงที่สุดที่เราทำได้แล้ว ให้คลายกำลังใจออกมาแล้วพิจารณาวิปัสสนาญาณต่างๆ อย่างเช่นว่าดูให้เห็นว่าสภาพร่างกายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา หรือว่าดูว่าร่างกายนี้มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา หรือว่าร่างกายนี้มีแต่โทษแต่ภัย ในเมื่อเราเห็นร่างกายของเราเป็นเช่นนี้ ก็อนุมานได้ว่าร่างกายของคนอื่นก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ถ้าสภาพจิตยอมรับ เราอาศัยกำลังฌานนั้นก็สามารถตัดกิเลสได้บางส่วนตามกำลังความสามารถ ของสมาธิและปัญญาของตน ดังนั้นในเรื่องของการทรงฌานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับนักปฏิบัติ ถ้าตราบใดที่เรายังทรงฌานไม่ได้โอกาสที่จะชนะกิเลสก็ไม่มี ดังนั้นอย่างน้อยๆต้องทรงปฐมฌานแบบละเอียดและคล่องตัวให้ได้ หรือใครสามารถเข้าถึงฌานสี่ได้ ก็จะเป็นการดีที่สุด ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ทุกคนเคยคลายสมาธิมาจะรักษาความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาหรือภาคพระของเรา ความรู้สึกอีกส่วนหนึ่งได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป